ครับผมก็โอเคก่อนอื่นต้องขอ
พี่บอยขยับขึ้นหน้าเลยถ้าเรา
เอ่อสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทุกทุกท่านเลยนะ
ไม่ต้อง
อาจจะเสียงดังหน่อยนะ เพราะว่า
ได้ได้
อยู่ในประลัมพิธีเนาะ
ถ้าใครจะพูดขยับขึ้นหน้ามาเลยทีเดียว
โอเคก็
อ่ะเริ่มเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ในอ่าพิธีบวงสรวงภาพยนตร์ขอนแก่นลำเพลินนะครับ ก็อ่าอันนี้ก็เป็นผู้บริหารนะครับพี่กรีนแล้วก็พี่จูนนะครับ แล้วก็ทีมนักแสดงนำของของเรื่องทุกคนนะครับ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลิกงามยามดีเนาะพี่
เลิกดีมาก
เลิกดีมากครับก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่ที่มาร่วมพิธีในวันนี้ด้วยนะครับผม
ครับทำไมถึงตัดสินใจในการทำภาพยนตร์เกี่ยวกับกลิ่นอายของภาคอีสานครับกับขอนแก่นลำเพลินครับ
ก็จริง ๆ แล้วอ่ามันมันเริ่มมาจากโปรเจกต์ของผมเนาะแล้วผมก็ไปเสนอทางผู้บริหาร
ครับ
ใช่ซึ่งซึ่งพี่กีเนี่ยก็เป็นเป็นคน
คนขอนแก่น
คนขอนแก่นอยู่แล้ว
ก็เลยอยากทำแบบเอ่อวิถีเอ่อคนขอนแก่นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลย
ใช่ครับ
say yes เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
พอพี่บอยได้มาเสนอมันมันเป็นบ้านเกิดเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากขายกลิ่นอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างครับ
เอ่อขายกลิ่นอายเหรอคะก็คือเป็นวิเราจะเป็นวิถี
ชาวบ้าน
เอ่อชาวบ้านเนาะก็คือเหมือนแบบมีหลายอย่าง
ใช่
เหมือนวัฒนธรรมของขอนแก่นหรือภาคอีสานอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็จะมีหลายอย่างที่เกี่ยวกับเอ่อเอ่อการค้าขายตอนนี้มีออนไลน์มีอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะใช่ไหมเออ
คือคือเรียกว่าเป็นเป็นภาพยนตร์อีสานที่โอเค ต่างจากภาพยนตร์อีสานเรื่องอื่นตรงที่ว่า คือเรื่องนี้เราเราใส่ในเรื่องของอ่าการท่องเที่ยวเข้าไปด้วยจุดไฮไลท์ต่างๆ ของจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ครับผมตรงนี้ก็จะได้เห็นภาพสวย
อันนี้ไปไป research สถานที่มาแล้วหรือ
ครับๆ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
จะมีจะมีโชว์
คอนเสิร์ต
การละเล่น
แบบ
อ่า
มัน
แน่นอนครับ
อลังการนะพี่
แน่นอนเพราะว่าในเรื่องเนี่ยอ่าพระเอกของเราเนี่ยน้องเต๋านะครับ
ครับ
อ่าบ้านเพื่อนนี่เป็นคณะหมอลำนะครับ
อ่า
ชื่อเรื่องขอนแก่นลำเพลินก็มาจากอ่าคณะหมอลำของพระเอกนี่แหละครับผม
เห็นบอกว่าต้องเอวหวานด้วยอันนี้
เอว
ซ้อม
หวานจริงหรือเปล่าฮะ
ต้อง test แล้วล่ะ
เป็นหมอแคนเป็นหมอแคน
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ต้องมีแน่ต้องมีเซอร์ไพรส์หรือมีอะไรให้หญิงแน่
แล้วการถ่ายทำล่ะครับพี่บอยก็คือต้องไปคลุกคลีอยู่ที่นั่นเกือบเป็นเดือนเลยไหมครับเพราะขึ้นชื่อเป็นภาพยนตร์มันต้องนานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเรา research ข้อมูลมาเป็นปีดีกว่าครับ เป็นปีเป็นปีแล้วก็ศึกษาในวัฒนธรรมในอ่าเรื่องของโปงลางหรือศาสตร์นาฏศิลป์ของของอีสานนะครับ แล้วก็รวมถึงวิถีชีวิตด้วย จริง ๆ นักแสดงนำเรามาไม่ครบนะครับ วันนี้
ครับ
ด้วยติดภารกิจบางส่วน อ่าพี่ฝนพี่ฝนก็น่าจะ
พี่ฝนพี่ฝน
พี่
ติด
ขออนุญาต
ฝนมา
ภารกิจ
กลับไปแล้ว
พี่ฝนมา
ไปแล้วกลับมามาแต่ว่ากลับไปแล้ว
มีงานต่อ
แล้วก็
ใช่
ค่ะ
นอกจากนั้นจะมีพี่รุ้งพี่รุ้งลาวัน มีพี่โปงลางนะฮะแล้วก็มีพี่นุ้ยเชิญยิ้มด้วยครับผม
พี่พี่หนุ่ย พี่ สนิฟ ครับถามถึงไปเตะตาเตะใจกับพระเอกแล้วก็นางเอกอย่างน้องนโมกันได้ไงบ้างครับ
เอ่อจริง ๆ พระเอกนี่เราปรึกษากันทางพี่จูนนี่ก็
พี่เลือก
พี่จูนเป็นคนเลือกอ่า
อ๋อ เขาหลายๆคนคิดว่า คิดว่าพี่เต๋าเกรงใจพี่บอยเพราะว่าเป็นเอ
<laughs> ไม่ เปล่า
เอฟ ด้วยกัน
ซึ่งจริงๆอ่ะเราเป็นเป็นตระกูลเดียวกันอยู่แล้วเป็น
ครับ
เออ
เป็นบ้านเดียวกัน
ครับ
อะคาเดมี่
ก็เลย เสนอเสร็จปั๊บพี่จูนพี่กรีนก็เลือกไว้โดยที่ไม่บอกเรา
อืม
ว่าเป็นเป็นน้องเต๋าก็เซอร์ไพรส์นิดนึง
อ่า
อ่าก็คือความคิดเห็นตรงกัน
ครับ
ครับแล้วตัวตัวเต๋าเองก็เหมาะด้วยด้วย character อ่าของเรื่องอะนะครับ
ครับ
ครับผม
ขออนุญาตถามความรู้สึกของนักแสดงนำหน่อยครับเอาตัวเต่ามาข้างหน้าแล้วก็น้องนโม
อ่ะ
อ่าครับอ่านโมด้วย
นโมด้วยครับ
ต่อกับนโมค่ะ
ครับใช่ครับ
นโมขึ้นมาข้างหน้าเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ที่ผู้บริหารเขาชื่นชอบ
ครับ
เลยเตะตาให้เรามาเป็นนักแสดงนำของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
โอ้กราบขอบพระคุณเลยครับขอบคุณ
ต้องขอบคุณก่อนนะคะ
เอออยู่เป็น
ครับพี่บอยใช่ไหมครับ
อันดับแรก
ว่า
ครับผมนะฮะไหว้สวยเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง
<laughs>
ซึ่งผมก็คิดว่าตัวเองก็คิดว่าสามารถทำได้นะครับ ในบทที่เราได้อ่านแล้วนะครับ คิดว่า เอ้ย เราก็เป็นคนอีสานด้วย แล้วก็เราก็อยากจะสื่อสารวิถีชีวิต วิถีวัฒนธรรมของคนอีสาน แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่อยากจะนำเสนอ ซึ่งเราก็คลุกคลีกันอยู่แล้วครับผม
ใช่ค่ะ
ตัวของนโมล่ะคะค่อนข้างมีมีชั่วชั่วโมงบินในในเรื่องของภาพยนตร์อีสานมาก่อนอย่างเงี้ยเรื่องนี้
ก็ ใช่ค่ะ อย่างที่รู้ว่าโมเคยเล่นภาพยนตร์อีสานนะคะ แล้วก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้มาเล่นเรื่องนี้ แล้วก็จากที่อ่านบทมา คือโมรู้สึกว่ามันเป็นหนังอีสานที่อาจจะดูไม่มีอะไรแต่ที่จริงแล้วอ่ะมันดูพอได้อ่านบทแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่หนังอีสานที่ธรรมดาเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูมากๆนะคะ แล้วก็คือโมอ่ะด้วยที่โมทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวด้วยค่ะ คือหนังเรื่องนี้โมอยากให้คนแบบไปเที่ยวอีสานเยอะๆค่ะ ใช่ เพราะว่าอีสานบ้านเราก็คือมีหลายอย่างที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยเห็นด้วย
การร่วมงานกับพระเอกสุดหล่อของเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
<laughs> จะบอกว่า
เป็นนางเอกเหรอ
<laughs>
ผมทำไม
อยากจะสิ่งแล้ว
เป็นคนเป็นคนบ้านเดียวกัน
ครับ
เป็นคน
เ
เออคนบ้าน
คน
ออ
เดียวกัน
อีสานคนกาฬสินธุ์ค่ะ คนบ้านเดียวกันก็ดีใจแต่ที่จริงแล้วอ่ะโมอ่ะเป็น
อ่า
เอฟ ซี พี่อยู่แล้วก็เคยเจออยู
เฮ้ยไม่กล้า
่
ไอ
เล่นแล้วไม่กล้าเล่นแล้ว
จริงๆเป็นเรื่องบังเอิญนะเพราะว่าน้องเป็นคนบ้านเอ่อ
เอาแล้ว
คนกาฬสินธุ์
บ้าน
กาฬสินธุ์
คนกาฬสินธุ์เหมือนกัน
เรียนโรงเรียนเดียวกันแต่ผม
เออ
บอบอเมน
จริง
ไม่ไม่ไม่ออกคนละ
บอแมน
ข้างข้างโรงเรียนข้างกัน
เคยติดกัน
โรงเรียนติดกัน
ไม่ใช่
ใช่แต่เขาเขา
อาใช่ด้วย
น่าจะอยู่มต้น
อ๋อ
แมนแมน
ผมจบไปแล้ว
แมน
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็จะไม่ค่อยได้เจอกัน
อืม
แมนค่ะ
ใช่ครับแต่เพิ่งรู้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับเพราะเราก็ติดตามผลงานน้องเขาอยู่แล้วอ่า
เรื่องเรื่องอะไรคะ
ไทบ้านเดอะซีรีส์
เออ
ๆอ่า
เอาบ้าน
ใช่
ตอบผิดนี่ไม่ได้นะ
มันดี
ใช่ฮะไทบ้านเดอะซีรีส์ครับผม
เออเออ
ม่วนอีหลีครับ
มวน
ครับอ่ะคำความความรู้สึกคนอื่นเขาเห็นว่าเรื่องนี้มีกลิ่นอ่านความเชื่อมาผสมผสานด้วยใช่ไหมครับพี่เอกอยู่
อ่า
ใช่ค่ะใช่ใช่
ตรงไหนครับ
พี่เอก
พี่เอกครับผมอ่ะ
ได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ เอากลิ่น
พี่
ครับ
อายความเชื่อมาใส่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
ก็ต้องรอต้องรอต้องรอชมครับผมว่าพี่บอยจะเอาอะไรมาใส่บ้าง
คือ
แต่ว่าในเรื่องนี้คือแบบผมมาในเวอร์ชัน วายครับ
อืม
อ่า
คู่กับใครครับ
รอติดตามครับผม คู่กับใครครับผมพี่บอ
ค่ะ
คู่คู่กับใครขอขอขออุบไว้ก่อนได้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเอกเนี่ยเขา
ย ขออุบไว้ก่อน
ด้วยความที่เราเห็นเขาอยู่แล้วเนาะในในโซเชียลนะ
เซอร์ไพรส์
ครับ
ในเรื่องของพี่สาวเนาะเขาก็แบบโอ้ทะลุมากเลยทีเนี้ย
อ่า เออ
ตัวเอกเนี่ยจะเป็นนักท่องเที่ยวในเรื่องต้องดูว่าเขาจะมาทำอะไรในในในเรื่องนะครับ
เออ แต่ที่แน่ไม่ใช่ผู้กำกับใช่ไหมครับ
<laughs>
เอาไม่แน่นะ
ไม่แน่ไม่แน่ครับรอต้องรอติดตามครับผมฝากด้วยครับ
อันนี้เป็นเรื่องแรกของพี่เลยไหมคะ
อันนี้ก็ เรื่องแรกครับผมก็พี่บอย ชวนมาเล่นครับผม ก็ชิมลางดูครับ
โอเคครับ
ตื่นเต้นอยู่
ครับอ่ะคนอื่นๆล่ะครับได้มาร่วมงานกับพี่เต่าพี่บอยเป็นผู้กำกับด้วยแอบกลัวแอบหวั่นอะไรไหมครับ
อ่าน้องเต้ยน้องเต้ย อ่า
เชิญเลยครับ
ครับเต้ย
สวัสดีครับ ก็
ครับผม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น แล้วก็ขอบคุณโอกาสที่ให้น้องคนนี้ครับได้มีโอกาสมามาแสดงนะครับเป็น
ครับ
เป็นบทของธงชัยนะครับผมเป็นหนุ่ม
ครับผม
ลูกนายอำเภอนะครับ ผมที่อาจจะเป็นตัวสร้างเรื่องนะครับ ผมตัวเดินเรื่องของเรื่องนะครับ ผม ก็ขอบคุณโอกาสในครั้งนี้ด้วยครับ
คร
ขอบคุณคัรับ
บ อ่ะ ให้พี่บอยหรือตัวผู้บริหารเนี่ยปิดท้ายก็ได้ครับว่าทำไมคนถึงต้องดูภาพยนตร์เรื่องขอนแก่นลำเพลิน
พี่จูนฝากไหม
พี่บอ
ไม่ต้อง
บอ
ยแล้วกัน
อ่าโอเคก็
ยฝากเลย
ครับผมจริงๆตื่นเต้นมากเหมือนกัน ก็ฝากพี่ๆนะครับทุกคนเลยนะฝากภาพยนตร์เรื่องขอนแก่นลำเพลินนะครับก็พวกเราตั้งใจทำกันมากนะครับ ก็เป็นภาพยนตร์อีสานอีกมิติหนึ่งที่นอกจาก เนื้อเรื่องจะสนุกแล้วแล้วก็จะสอดแทรกในเรื่องของภาพแล้วก็สถานที่ unseen ต่างๆที่มาสอดคล้องกับเนื้อเรื่อง ก็จะต่างจากภาพยนตร์อีสานเรื่องอื่นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ